สวัสดีครับวันนี้มาตีผึ้งครับผม
นี่เนาะเออ นายแคนนะครับผม ช่างแคนนาฟอนครับ ว่างๆมาเอาผึ้งครับผม ทีมงานครับผม คนถามครับ คนคนชมครับคนชม
โอ้เจ้าหน้าผมรู้
นั่งเนาะ โอ้
ผมทำแล้วล่ะ กลัวนาหมอกลำแห่ไปได้
<laughs>
แขนแขนแขน
ไปเจ้าหมู
ใกล้จำเบ็ดแล้วนี่
เออมันไปได้เนี่ย นี่
พูดถึง
เนี่ยซุ่มซุ่มซุ่มโอ้โห
โอ้โห
อย่างเยอะครับผม
อ่า ทาง ทางนะ
นี่แหละแคนเออ
กูถาม
ว่า อาบา อาบา
มีน้ำก็ช่วงนี้
ไม่มีนะขี้มีขี้นะกะขี้ผึ้งโอ้หมอหมอ
ลูกเหรอ ลูกเหรอดึงเอาเหรอ
ดึงเอาเลย
ช่างแคนนี่ชิบหายหมดแล้วเหรอ
ช่างแคนช่างแคนโอ้ช่างแคนนาฟอน
ทางด้วย ได้ไม่ได้ยังไม่นี่ ยังด้วยนี่กูตัวแต่
มีลูกอ่ะ
มันใหญ่แล้วมีน้ำตัวนี้
เอามาเลย คุณมาโอ้น้ำผึ้งโอ้โห เออ
น้ำผึ้งชั้นสี่แหละ
<laughs>
อ่าตายกวนนะแค่
เอากว้างๆเอากว้างๆดึงออกมาเป็นไอ้ชุดเลย
โอ้มันอยู่สูงนะแบบ
กวางกระดวงนี่แหละ
โอ้
โอ้
อืม
โอ้โอ้
เอากระถางมา
โอ้โชว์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 
โอ้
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 เอากระถางมาเอากระถางมากัน
อืม
จีบน้ำน้ำผึ้ง
อื้อหือ
หวานเซฟ
เหมือนน้ำผึ้งอ่ะ อ่ะอร่อยจริงๆ
อืม อืม ว่าว่าจังแก อืม ทำบ้า อืมโอ้เหมือนน้ำผึ้งแตกแกอืมเออโอ้ เอออะไรวะไม่รู้หวานแต่ว่าวะ น้ำบอสลีนี่วาวะ เออ สูงมาสูงมาโอ้ยนี่ ถ้าถ้าถ้าอยู่มือนั่นน่ะ อืม
โอ้โหมีอยู่ครับผมดูครับผม หนังผึ้งนะครับวันนี้ ยังตึงๆครับ ดูครับโอ้ออกจากโพรงเลยครับผม สดๆร้อนๆดูครับเต็มเลยครับผม มีเยอะมีเยอะครับผม ดูครับดู เก็บกินนะครับ เอาแบ่งแบ่งครับแบ่งครับแบ่งกันกินครับผมคนละนิดคนละนิดครับผม เอาดูครับโอ้โหเล็บสะอาดมากเลยครับ อร่อยเลย เอาเอาไปเลยครับผม ดูครับดูโอ้โหทีมงาน คุณภาพ ช่างแคนนะครับผม เออ หมดแล้ว
ไอโยเหอะมา
ตรงเลยตรงเลย เอาหัว
เอามา วางเลยวางเลย
เอาบ้า
เฮ้ย เออนิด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  ไปไปไป หยุดละ
อื้อหือ
เออเออ
กองหน้ากองหน้าอยู่อยู่แล้วกองหน้า
เอา โอ้ คนเอาพูดอ่ะ <laughs> คนเอาพูดอ่ะ คนคนเก็บ พอละกันพี่ พอละ